ตัวนี้จะเป็น Kharma รุ่น เค สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ซี ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูงานก่อนนะครับ งานสวยมาก อ่า ตัวนี้มันจะเป็นลายไม้ ชัดเจนเลยนะครับผม นี่ สวยมาก แล้วก็ตัดด้วยขอบดำ มี tuner พร้อม อ่า เนี่ย อันนี้คือลายไม้แบบ ลายไม้ชัดเจนสวย ลายไม้แต่ละแต่ละตัวมันจะ แตกต่างกันไปนะครับผม แต่ว่ารุ่นนี้มันมีแค่ลายนี้ลายเดียว แต่ว่าลายไม้มันก็จะเป็นเส้นเส้นเส้นแบบนี้แหละ แต่มันก็จะลายจะแตกต่างกันไป สวยสวยมากตัวเนี้ย Kharma นี่รุ่น สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด ลูกบิดเหล็กตันอย่างดีเลย อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อน ตัวเนี้ยแนะนำเลยคุ้มมาก เสียงออกย่านใสๆนะครับ กังวานด้วย คุ้มเลยตัวเนี้ย อ่า มีงบน้อยๆหากีตาร์ดีๆเล่นได้นะครับผมถ้าดูของเป็นอ่า ตัวนี้ Kharma สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด ขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้ว ไซส์มาตรฐานนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ราคา สองพันหกร้อย ถ้วน พร้อมโอนให้ลูกค้า ราคานี้คือรวมส่งพร้อมโอน แต่ถ้าถ้าเกิดว่าลูกค้าจะจ่ายปลายทางก็ได้นะครับผม แล้วก็บวกแค่บวกเพิ่มอีกแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ที่เหลือถ้ามัดถ้าเป็นไปได้อะลูกค้ามัดจำแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เหลือก็จ่ายปลายทาง สองพันหกร้อย อันนี้คือกรณีที่จ่ายปลายทางนะครับผม โอเค ร้านอยู่นนทบุรีนะครับผมท่าอิฐสิบแปด ถ้าเกิดว่าใครอยู่ละแวกแถวเนี้ยกทมจังหวัดนนท์บางบัวทองแถวเนี้ยปทุมวิ่งเข้ามาเอาที่บ้านก็ได้ครับผม เข้ามาเอาได้เลย ดึกๆเดินๆเข้ามาได้ตลอดเลย เพราะว่าพวกผมก็อยู่ดึกกัน โอเค อันนี้เสียงที่ผมต่อ อันนี้เป็นเสียงที่ต่อเข้ากับตู้แอมนะครับ อันนี้เป็นเสียงต่อเข้าตู้แอมเวลา strum คอร์ดมันมากเลยตัวเนี้ยใช้ได้ สายที่ติดมาจะเป็นสายเบอร์สิบนะครับผม แล้วก็คอตัวนี้ยอมรับเลยว่าคอบางมาก แล้วก็สำหรับคนที่มือสั้นๆ หรือว่าเด็กเล็กเล่นอ่าอ่าเด็กๆเล่น ไม่ต้องกลัวว่าจะกีตาร์คอจะใหญ่ เพราะตัวนี้คอมันบางเป็นคอ C แล้วก็ส่วน touching ผมจะแต่ง ไม่เกิน สองจุดศูนย์ แน่นอน แล้วเอาไปเล่นแบบให้เล่นแบบสบายมือเลย โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงหลายๆมุมกันดู เมื่อกี้จะเป็นเสียงที่ อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมต่อเล่นเข้ากับตู้แอมนะครับ โอเค ทีนี้เรามาปิดแอมแล้วก็ฟังเสียงสดๆกันดูนะ ตัวนี้เป็นเสียงอ่าที่ผมจะเล่นเนี่ยคือเป็นเสียงสดๆนะครับผม อ่า ตัวนี้จะเป็นเสียงสด เสียงออกใสกังวานใช้ได้เลย อ่า ราคา สองพันหกร้อย อ่ะ ทุกวันนี้ หากีตาร์ดีๆเล่นได้เลยนะ ถ้าดูของเป็น ตัวนี้บนห้างมีมีไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อย อันนี้เมื่อกี้จะเป็นเสียงที่เราเล่นไม่ได้ต่อตู้แอม เดี๋ยวทีนี้เรามาเล่น ต่อตู้แอมดู อ่า อันนี้ผมเข้าผ่านแอมแล้วนะครับ เสียงเรื่องเสียง balance ตรงนี้ผมจะจัดการให้เรียบร้อยหมดเลยนะ ก่อนจัดส่ง อ่า อันนั้นไม่ต้องห่วงเลย พวกเรื่อง touching คอใหญ่สายสูงแล้วก็พวกเสียงจะออกแอม balance ไหม ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผม ผมจัดการให้หมดเลย อันนี้ไม่ต้องกลัว อ่า โอเค กีตาร์สวยมาก ยอมรับเลย ตัวนี้มีแค่สองลังเองนะครับผม มีแค่สิบสองตัว สินค้าพวกนี้มันจะมีมาแล้วก็หมดไป แล้วก็นานกว่ามันจะเข้ามาอีก สวยมาก ตัวเนี้ย สองพันหก จัดเลยครับผม ตัวนี้คุ้มค่ามาก ไม่มีผิดหวังแน่นอน